ดูข่าวสารกันต่อนะครับจากนั้นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสดีที่ลุ้นคว้าบัลลงดอร์ปีนี้ครับ2025ล่าสุดครับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกดาวซัลโวของลิเวอร์พูลเชื่อว่าตัวเองมีโอกาสที่ดีสำหรับการคว้ารางวัลบัลลงดอร์พร้อมเปิดเผยฤดูกาลหน้าเขาจะให้ความสำคัญกับแชมเปี้ยนลีกมากกว่าพรีเมียร์ลีกนะครับ ฤดูกาลนี้โมซาลาห์ทำ33 ประตู 23 แอสซิสต์จาก 51 นัดทุกรายการช่วยหงส์แดงลิเวอร์พูลครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่แพ้เปแอสเชตกรอบ 16 ทีมแชมเปี้ยนลีกนะครับ พฤหัสที่ผ่านมาครับโมซาลาห์ไปร่วมพิธีรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมสมาคมนักข่าวอังกฤษเป็นครั้งที่ 3 ในอาชีพนะฮะสัมภาษณ์นะก็ถูกสื่อถามโอกาสคว้าเกียรติยศต่อไปคือบัลลงดอร์ปลายปีนี้นะครับ ฉะนั้นของโมเองก็เริ่มกล่าวครับบอกว่า หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ ตัวผมไม่เคยมีฤดูกาลแบบนี้และคว้าหลายแชมป์รายการใหญ่กับทีมมาก่อน เรามีปีที่บ้าคลั่งตั้งแต่อยู่กับสโมสรมามันคงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ผมจะได้รางวัล ผลงานซีซั่นนี้ซาร่าทำลายสถิติมีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดตั้งแต่พรีเมียร์ลีกใช้ระบบแข่ง 38 เกม แต่ยังขาดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเทียบสถิติยุค 4-2 เกมของแอนดี้โคกับอลันเชียเรอร์นะครับ โมซาร่ากล่าวต่อนะก่อนนัดปิดฤดูกาลเปิดบ้านรับมือคริสตัลพาเลซเขาบอกว่า ใช่เลยเราเหลืออีกเกมเดียวแต่ผมทำลายอีกสถิติหนึ่งไปแล้วตั้งแต่ 30 เกม ดังนั้นผมจะโฟกัสเต็มที่กับเกมสุดท้ายหวังว่าผมได้ยิงได้สัก 2 ประตูหรือมี1แอสซิสต์เนี่ยเพื่อที่จะทำลายสถิติ โมซาร่าครับยังถูกถามปิดท้ายเกี่ยวกับเป้าหมายฤดูกาลหน้าเขาบอกว่า มันคือการพยายามทำลายสถิติอีกครั้งส่วนผลงานของทีมตอนนี้ผมให้ความสำคัญกับแชมเปี้ยนลีกมากกว่าแต่การป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกก็จะเป็นเรื่องที่พิเศษนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเปิดใจของ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ล่าสุดนะครับก็ ค่อยไปลุ้นแล้วกันสำหรับบัลลงดอร์ 2025 นะครับก็ไปร่วมงานรับรางวัลแล้วก็ทำลายสถิติ จากนั้นของลีโอเนลเมสซี่ครับเลือกประตูที่เขาโขกใส่แมนยูนัดชิงเนี่ยเป็นประตูโปรดตลอดกาล ฉะนั้นของลีโอเนลเมสซี่ตำนานอาร์เจนตินเปิดเผยนะครับประตูที่เขาชอบที่สุดในอาชีพก็คือการโหม่งใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วยบาร์เซโลนาเอาชนะ 2-0 ในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาล 2008-2009 นะครับ ตลอดการค้าแข้งครับดาวเตะวัย 37 ปีอย่างเมสซี่ทำไปแล้ว 859 ประตูให้ทั้งอาร์เจนตินาบาร์เซโลนาเปแอสเชและสังกัดปัจจุบันอย่างอินเตอร์ไมอามี่หนึ่งในนั้นก็คือการโขกลูกเปิดนะครับของชาบี เอร์นันเดสย้อยหนีมือเอ็ดวิน แวนเดอร์ซาร์เสียบเสาไกลแบบปิดกล่องในนาทีที่ 70 เหนือแมนยูเมื่อปี 2009 จากนั้นของสตาร์บัลลงดอร์ 8 สมัยอย่างเมสซี่กล่าวในบทสัมภาษณ์กับ ESPN ซึ่งถูกเผยแพร่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาบอกว่า ผมเคยยิงหลายประตูที่อาจจะสวยงามหรือมีคุณค่ามากกว่า แต่ลูกโหม่งในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกที่ใส่แมนยูจะเป็นประตูโปรดของผมเสมอ เมสซี่เลือกประตูดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของ A Goal in Life นะครับโครงการให้กับเรฟิกอนาตอลนะครับศิลปินตุรกีนำไปสร้างงานศิลปะเพื่อออกประมูลการกุศลนะครับเมสซี่ก็กล่าวต่อบอกว่า ผมรู้อยู่แล้วว่างานศิลปะของเรฟิกพิเศษแค่ไหนเราเคยเจอกันที่ไมอามี่ ผมกำลังตื่นเต้นที่จะได้เห็นวิธีที่เรฟิกใช้แปลงโฉมประตูหรือจังหวะสำคัญในการแข่งขันให้ออกมาเป็นงานศิลปะในแบบของเขาผมก็รอดูอยู่นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของลีโอเนลเมสซี่นะครับบอกว่าเป็นลูกโปรด ที่เขาชอบมากๆครับลูกโอ้โหลอยมาโขกนะครับเหนือมือของเอ็ดวินแฟนเดอร์ซาในปี 2009 นัดชิงรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่บาร์เซโลนาชนะ2-0ครับเป็นประตูที่เขาบอกว่าเขาภาคภูมิใจแล้วก็แบบสุดจะเหลือเชื่อมากๆที่มันพุ่งเข้าไปนะครับ ก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่อง ตัวเล็กๆแต่ขึ้นโหม่งได้ครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่ในตอนนั้นนะครับก็ถือว่าเขาชอบมากๆครับ โอ้เหมือน อูลี่เฮเนสลุยเองเลยนะครับบาเยิร์นซุ่มนะครับผมเหมือนจะไปซุ่มไปคุยลับๆกับฟลอเรนเวียสหวังจะปิดดีล มีรายงานจากสปอร์ตบิลครับอย่างคริสเตียนฟรอกนะครับแล้วก็โชบีอัลชาเฟลนะครับนักข่าวสองคนนี้ ก็บอกว่าบาเยิร์นเนี่ยจะพบกับฟลอเรนเวียสตัวรุกของเลเวอร์แต่ไม่ใช่ที่สตราเชอร์สนามซ้อมของพวกเขานะ การพบปะในครั้งนี้อาจจะคล้ายกับการอดพบกันของจากนั้นของฮาซานซาเลฮามิซิสอดีตผอ.กีฬาในอดีตกับเออร์ลิงฮาลันซึ่งจัดขึ้นที่บ้านของผู้บริหารนะครับเหมือนไปคุยกันลับๆอ่ะ โดยการพบกันระหว่างบาเยิร์นกับวีเอสเนี่ยจะจัดขึ้นในสถานที่ที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อซึ่งห่างไกลจากสายตาของสื่อนะครับ มีการคาดการณ์ว่าโอลี่เฮเนสที่ลงมาจัดการดีลนี้ด้วยตัวเองจะนัดพบกับทีมงานของฟลอเรนเวียสที่บ้านพักของเฮเนสที่ทะเลสาบเทเกนนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับกำลังพยายามเร่งการเจรจาปิดดีลนี้โดยพวกเขาเนี่ยต้องการได้ข้อสรุปกับทางผู้เล่นก่อนที่ลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลไปก่อนได้นะครับ กลัวว่าจะไปตกลงปลงใจกับลิเวอร์พูลเรียบร้อยนะครับสำหรับฟลอเรนเวียส โอ้มาดูสถานการณ์เอานะครับเพราะว่าน่าสนใจมากๆนะ เวียสเองก็ถือว่าได้รับความสนใจมากๆจากหลายทีมทั้งตอนแรกก็มีแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลแล้วก็บาเยิร์นนะครับแล้วก็มีเรอัลมาดริดมาบางครั้ง แต่ตอนนี้ครับเหมือนว่าจะขอไปคุยลับๆก่อน อยากจะได้เวียสมากๆสำหรับ <laughs> ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่ทางส่วนมากทางนี้น่ะ ทางเลเวอร์ต้องการเอาให้ทีมต่างแดนเพราะว่าไม่อยากจะยื่นหัวหอกให้กับคู่แข่งนะครับ ตบรางวัลหน่อยนะครับล่าสุดราฟินญาต่อบาซ่ากับต่อสัญญากับบาซ่าเรียบร้อยถึงปี 2028 นะครับ ราฟินญาครับล่าสุดปีกตัวเก่งรายนี้ได้บรรลุข้อตกลงขยายสัญญากับสโมสรออกไปจนถึงปี 2028 ภายหลังระเบิดฟอร์มยอดเยี่ยมตลอดทั้งฤดูกาลนี้ ดาวเตะบราซิลอย่างราฟินญานะครับเดิมทีมีสัญญากับบาซ่าเนี่ยถึงปี 2027 ถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่มีบทบาทอย่างมากในการพบกับบาร์เซโลนาในการพาบาร์เซโลนาเนี่ยคว้าทริปเปิลแชมป์ ก็คือลาลิก้าสเปนโกปาเดเรแล้วก็สเปนิชซูเปอร์คัพ สโมสรบาร์ซ่าแถลงการบอกว่า บาร์เซโลนาและราฟินญาได้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาใหม่ซึ่งจะผูกพันเขาไว้กับสโมสรจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2028 ราฟินญาเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงรางวัลบัลลงดอร์หลังทำประตูไปแล้ว 34 ประตูและอีก 25 แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกเกม56 นัดนะครับ นอกจากนี้แข้งวัย 28 ปีอย่างราฟินญายังเป็นดาวซัลโวร่วมของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยจำนวน 13 ประตูแม้ว่าบาร์ซ่าจะตกรอบไปแล้วนะครับในการพบกับอินเตอร์มิลานนะครับ การต่อสัญญาของราฟินญามีขึ้นหลังจากกุนซืออย่างเซียฟลิกต่อสัญญาใหม่กับทีมเมื่อวันพุธ โดยฟลิกจะอยู่กับทีมจนถึงปี 2027 ขณะเดียวกันลามินยามาลปีดาวรุ่งวัย 17 ปีก็คาดว่าจะต่อสัญญาใหม่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ ราฟินญาเนี่ยย้ายมาจากลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2022 ค่าตัวประมาณ 55 ล้านปอนด์ก็ 65 ล้านยูโรและพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรก อย่างไรก็ตามครับเขาเคยเกือบย้ายออกจากทีมหลังฤดูกาล 2023-2024 มันน่าผิดหวังแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจอยู่ต่อหลังได้รับการชักชวนจากฟลิกนะครับแล้วก็ความมั่นอกมั่นใจอะไรต่างๆดีขึ้นเยอะเลยสำหรับราฟินญา ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องสำหรับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับที่ @fantasy365 อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเหมือนคุณไปยืนจัดทีมอยู่ข้างสนามเลือกนักเตะโดนใจ5คนกับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะครับโอ้โหแจกรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์นะครับขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องเอามาอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆไปเลยครับ